อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านตำบลตะกาง จัดแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์และรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพ ประจำปี 2566 ที่สนามกีฬาเทศบาลตำบลตะกาง อำเภอเมืองตราด นายอภิเดช บุญล้อม นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลตะกาง พร้อมด้วย นางเลียมมีสัง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลตะกาง จัดให้มีการแข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ และรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพ ประจำปี 2566 ของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม. ของตำบลตะกาง ผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล ข้าราชการ พนักงาน และลูกจ้าง เทศบาลตำบลตะกาง ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลตะกางกล่าวว่า ในวันนี้จัดให้มีการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน กีฬาฮาเฮ เพื่อเป็นการรณรงค์ส่งเสริมสุขภาพและสิ่งแวดล้อม การสร้างภาคีเครือข่ายในชุมชน โดยมีอสม. เป็นแกนนำสุขภาพ สร้างความตระหนักรู้ให้แก่ประชาชน ในการดูแลสุขภาพและการรักษาสิ่งแวดล้อมของตนเอง เพื่อลดและป้องกันการเจ็บป่วย เพื่อให้อสม. ในเขตตำบลตะกางจำนวนกว่า 100 คน ได้รับการพัฒนาสมรรถภาพทางร่างกาย มีจิตสำนึกรักการปลูกฝังในการออกกำลังกาย เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจในการทำงาน พร้อมทั้งสร้างความสามัคคีในหมู่อสม. ด้วยกันครับ